ไม่น้องมันไม่ได้โปรพี่เยอะๆไง ตายป่ะ มา สวยน้องได้ปืน เอ็งได้ปืนเปล่า ไอเต้คือเขาคือเขาแค่ใส่เสื้อวินเทอร์เฟลอะในเกมอะเขาเอามาปั่นแล้วแม่งกระท้าแล้วแม่งกระท้าชนตี้โคตรหลอนอะ Bloxspin อะแล้วแล้วแล้วเขาอะ แล้วเขาก็ยิงมันแบบเข้าหัวอะเกือบเกือบทุกตัวเลยแล้วเขาอัดคลิปตอนเล่นอยู่เพราะกันโดนแบนใช่ไหม เพราะว่ารหัสมันโดนแบนแต่มันจะโดนแบนเฉยๆไม่ได้ก็เลยอัดคลิปตอนเล่นแล้วเขา เออเต้เขาซื้อเพื่อนนี่ไปสิบเอ็ดอันอะ ยังซื้อไปเท่าไหร่ ชัดเจน แม่งพูดเน้นด้วย เร็วเร็ว มองหน้ามองหน้าอ๋อมองหน้าอ๋อ แม่งมองหน้า มองหน้าอ๋อ มองหน้าอ๋อ มองหน้ามองหน้าอ๋อลีโอซ้ำดิน้อง ลีโอ พี่บอกเขาเองซ้ำ ลีโอ เออใช่ เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ยิงตัวขวดได้แม่งขวดข้างเลยน้อง แม่งเอาขวดพี่ไปกูคันอะ สิบห้าไอ้สิบเอ็ด เขาสองม่วง ไล่มันอยู่ ไม่มีแต่แม่งมี แม่ง มีคนปัญญาอ่อนชวนชนแก๊ง ไม่มี ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีแต่คนอ่ะ เต้เดี๋ยวชิปตกนะพี่อันนี้ละมอนบอกไอ้เต้ขึ้นรถมาแต่เขาพาคุม เตงดูในมือเขา พวกนี้แม่งเถื่อนพวกนี้แม่งเถื่อน ไม่ต้องย้ายแม่งหรอกมองหน้าหรอ โมอ่ะ ได้ ตายหนึ่ง เอาลีโอ โทษที่มองไปช้ามันไม่พูดแต่มันดีนะคงรักษาไม่ลงตัวเองอาเอาช้าช้าไอ้ที่ลืมลงเอ็ม เอ๋อเอ็งดูดิ เออแค่ใส่เสื้อวินเทอร์เฟลมาป่วนเล่นๆแม่งแม่งหลอน เฮ้ยเรโอ มองหน้ามองหน้า เจ๊เจ๊ถ้าเจ๊ขายอะไอ้ถ้าเจ๊ขายชิปอะ ถ้าเจ๊ขายชิปอะเจ๊เจ๊ต่อยเจ๊ต่อยเจ๊ต่อยคนนั้นแล้วก็กดรีตัวเลยเดี๋ยวของมันจะหมดพอดี เดี๋ยวของเดี๋ยวของมันจะตกพอดี ไม่มันจะได้ได้ไวๆไงเจ๊ไม่ต้องทิ้งทีละอัน เจ๊รีตัวเลยเจ๊ เออ อัน เต้ลูกกระสุนอยากได้ปืนซองว่ะ ซอง ยืนมองทองไอเต้รถเขาเท่ไหม เออโกคาร์ดมันมีคนใส่นะเว้ยโคตรเท่อะ ของเขาก็ได้รอบของเขาก็ได้รอบละพัน เอ็งลงเพื่ออะไรวะน้องอ๋อ รถลีโอโคตรก่ำอ่ะลีโอไปแต่งดิ แม่งไม่ต้องชนหรอก แม่งยิงแม่งโดนเขายิงอ่ะเข้าหัวสามตัว แบบอยู่ในบ้านที่แคบๆอ่ะแม่งร้องโปร แม่งร้องโปรแล้วแม่งออกเกมหนีเลยแล้วเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขามีคลิปแล้วมันบอกว่ามีคลิปแล้วไง แม่งเปลี่ยนเรื่องอะ จัดไป